Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาอยู่กันในช่อง MineX Channel นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมเห็นคอมเมนต์นะครับบอกให้ผมเล่น Florentino มือเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับก็ ไปรับชมในเกมกันเลยนะครับไป ก็เข้ามากันในเกมนะครับผมก็เห็นที่มือขวาผมไหมในกล้องมุมซ้ายล่างนะมือขวาผมไม่จับอะไรนะนี่ไม่จับอะไรนะนี่ นี่ผมวางไว้เฉยนะ โอเค ผมจะเล่นแค่มือซ้ายมือเดียวนะ อ่า กด skill กด skill ผมจะใช้เป็น คิว อี อาร์ นะ ส่วนเดินจะเป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะ spell ผมจะใช้เป็น แซด เอ็กซ์ ซี ซื้อของผมจะใช้เป็น V กับ B นะครับผม Tab ก็ใช้ปุ่ม Tab นะครับผม กดดูรายชื่อใช้ปุ่ม Tab โอเค
Okay.
ก็จะเล่นไม่ค่อยถนัดนะ เล่นโลกๆหน่อยก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าเล่นมือเดียวเด้อ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกให้ผมเล่นมือเดียว ผมก็จัดให้นะครับผม ก็คลิปที่แล้วผมทำเป็นอ่า Florentino อ่าใช้เมาส์ปากกานะครับผมลำก็มีคนบอก พี่ครับเล่นมือเดียวโชว์หน่อย ผมก็จัดให้นะครับผม โอเค ผมใช้แต่มือซ้ายเล่นนะ ดูในมุมกล้องได้ มือขวาผมว่าไม่กับที่นะ แอดทิดโอ้โหดอกว่า โอ้โห ตีแรงว่ะ โอเค ถอยก่อนถอยก่อน เอาแล้วเหมือนข้างบนจะมีประเด็นยังไงเอ่ยกด speed มาแล้วครับจังหวะนี้วิ่งมาแทงหนึ่งที ulti ไป หลับไปก่อนเฮ้ยโอ้โหโคตรเจ็บ โอ้โหโอ้โหแทงโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ไปก่อนแล้ว กลับบ้านก่อน ต่อให้มือเดียวพอ Florentino ผมอะ เนี่ยมือเดียวผมก็ทำได้ แต่แค่เล่นมือเดียวทุกคนมันเสียอย่างเดียวคือมัน ลาก skill ไม่ได้นะมัน มันเป็นปุ่มกดแล้วกดเลยคือมันลาก skill ไม่ได้ นี่ไงแทงไปก่อนเอ้ย โอ้โหโคตรแรง เนี่ยเนี่ยเห็นปะ มันจะ มันมันมันบังคับทิศทางไม่ค่อยได้นะ อ้าวยังไงอาทิตย์ เฮ้ย ไอ้มือเดียวแม่งโลกจัดเลยวะ นี่ผมชอบสับสนปุ่ม warp กับปุ่มปาดอกนะ ปาดอกผมจะกดเป็นปุ่ม Q นะส่วนปุ่มปุ่ม warp ผมจะกดเป็นปุ่ม Z นะผมชอบสับสนสองปุ่มเนี่ย <laughs> เวลาเล่นนะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เอาตรงกลางใส่กันอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมาหลอด เพื่อนมาแล้ว อันติไปก่อน ลำมาหลอด เอ้ยซินิเทียโอเคปาดอกมาหลอดมาหลอดอ๋อมาหลอดอ๋อ เนี่ยมือเดียวพอ สองมืออะไรโอ้เนี่ยโอ้ยนี่ไงชอบเห็นปะชอบสับสนดิแก ปุ่มปาดอกกับปุ่มไอ้ เอ้ยเพื่อนเราดันล่างเอ้ยเราไปเราไปกันกลางเพื่อนกัน โอเคสปินมาแล้วนาตาย่ายังไงโอ้ปาดอกว่าวจบ จบขาเลยเนี่ยมันทุกคนมันลากมันลากไม่ได้นะ คือมันมันเป็น กดแล้วกดไปเลยข้อเสียเขาเล่นมือเดียวก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ ข้อเสียอีกอันก็คือเลื่อนแมปไม่ได้นะครับผม เลื่อนแมปไม่ได้โอ้โห อ้าวดอกไปเกิด ตีไปเลยเพื่อน ผมเล่นมือเดียวผมตามใครไม่ทันหรอก <laughs> เอามาหลอดเจอกันอีกแล้วนะเจอกันอีกแล้วนะมาหลอดปาดอกไปหนึ่งทีแทงอุ้ยตตันเอ้ยมาหลอดโอ้แรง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 โอ้ โอ้โหดูดูข้างล่างดิ แวนกับแก๊กแม่งไปถึงดูแล้ว <laughs> ไปถึงป้อมในแล้วโอ้โหเกินไปเพื่อนออกมาก่อน เฮ้ยใครเข้ามา เอาออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
มาช่วยแล้วโอ้โหตายหมดแล้ว ไงดีพุ่มยากกินคนอ่ะพุ่มเนี่ย พุ่มยากกินคนอ่ะ เอ้ยปลาปลา มาเร็วมาเร็วอันนี้ แทงไว้ก่อน นี่ โอเคได้หนึ่งตัวอุ้ยหลบ แทงแทงไปดีดิพอเล่นมือเดียวก็ทำได้มาปิดไล่แม่งเลยซัดมาดิ เอาไปไปดิฝ่า นี่ต่อให้ฟอเรนมือเดียวด้วย เอาดูเหมือนตรงกลางจะมีประเด็นยังไงเอ่ย เอามาหลอดเจอกันอีกแล้ว อันติใส่แม่งเลย เฮ้ยอาทิตย์ จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะสู้ฟอร์เรนมือเดียวเหรอฮะ พี่มีหมูนะบอกก่อน ฟอร์เรนมือเดียวก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยดูเหมือนตรงกลางจะมีประเด็น เพื่อนเราด้วยกำลังไป กำลังไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แอทิตเหรออืม โอเคลำไปก่อนตายหนึ่ง ถอน ตายสอง โอ้ยบอลเลนไปเดียวก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแก๊กโอ้โหดึงไม่โดน เฮ้ยทุกคนดูสกอร์ผมดิเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับอืมเฮ้ย อ๋อเราช็อก โอเคเอ้ยเราช็อกเคี้ยตรงนี้เนี่ย ไปแล้วตีเนเทีย โอ้โหไฟบ่อยเกินอืมแทงมันหนึ่งที ติโอ้ยตายก่อน หลบ ขี่บนเข้าเพื่อนขี่บนมาแล้ว โอ้โหแก๊กโอ้โห เป็นดึงกันตะย่ามา มาหลด อันติไปก่อนแทงนี่ไงไปเลยมือเดียวโชว์ไปหนึ่งทีเอ้ยยกสวยเพื่อนแทงนี่ไงแทงไปดิ นี่ไง อ่ะฟลเรนมือเดียวอะครับ ก็ไม่ได้เสียว่ะเอ้ยดิงโดนโอ้โหสวยแบบนี้ อ่ะจบเลยละกัน ก็สกอร์สิบศูนย์สิบอะครับอืม <laughs> ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ